สวัสดีน้องๆนักเรียนควรและมือนีนน้เขากัดกับมามเรียนวิซาภาษาละน้ำแข็งอีกแล้วหัวบทของมือนี้ก็คือการผสมให้เยัญชนะกับสาะอิฟซึ่งเป็นสระที่สามของบ,บอแบ้สกุลแล้วเนาะหวังว่าน้องๆนักเรียนแต่และคนจะติดตามอาจารย์มอนนี่และสามารถอา่านสระต่างๆที่อาจารย์เคยสอนไปได้แล้วแล้ะเพื่อเป็นการเสียเวลาก่อนที่จะเข้าสูว่ว้อเรียนใหม่คือเจ้าเนาะอย่าลืม กดไลค์กดแชร์สำหรับหายที่ยังไม่กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามอาจารย์เดิมเพื่อจะบริภาดคลิปด,ดีๆแบบนี้อีกหรือจะ่วนโมมากดติดตามนิดๆหลายๆก็ได้เนาะแต่เพื่อเพินการเสียเวลาเองอาข้าวซูบนเฮียนกันเลยก่ออฟกิฟก่ออิฟกิฟขออลฟิฟขออิฟกิฟ คออิฟค <lien> <im sharing> ิบคออิฟคิบงออิฟงิบงออิฟงิบจออิฟจิบจออิฟจิบสออิฟสิบสออิฟสิบ so ip sip so ip sip nhỏ ip nhịp nhỏ ip nhịp đỏ ip dip đỏ ip dip tỏ ip tip tỏ ip tip ถออทิบถออิบทิบถออทิบถออิบทิบนออิบนิบนออบนิบบออบบิบออิบบิบ ปออิป i ิ๊ออิปปิ๊ออิพิพออพิฝอฟิออพออิพออพออิบ สอิบฟิบมออิบมิบมาิบมิบยออิบยิบยอิบยิบร้อิบลิบลอิบลิบรอิบลิบลอิบลิบ วอิบวิบวอิบวิบหอิบหิบหอิบหิบออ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 ิบหอิบหิบหอิบหิบหออิบงิบ งอ mhm. อิบนิบหนออิบนิบหนออิบนิบหมออิบมิบหมออิบมิบหลออิบลิบหลออิบลิบหออิบวิบ วอีฟวิปกอิฟกิฟขอีฟคิปคอีฟคิปนอิฟนิบจออิฟจิปสอีฟซิปสอิฟซิปงอิฟยิบดอิฟดิบต่อิฟติปถอิบ ทิปทออิบทิปนออีนิบบออิบบิบปออีปิบพออิบพิบสออิบฟิบพออิบพิบสออิบฟิบมออิบมิบยออิบยิบรออีบริบ ลออิบลิบวออิบวิบหออิบฮิบอออิบอิบหออิบฮิบงออิบนิบยออิบนิบนออิบนิบมออิบมิบลออิบลิบวออิบวิบ แนบทเพลงของเขาในมื้อนี้ก็จบเพียงคร่านี้เป็นเไดนหรใจน้องๆนักเรียนแต่ละคนหรือบอถ้าฮู้สึกถืกใจวิดีโอนี้หรือว่าอยากให้อาจารย์ให้วิดีโอแบบนี้อีกก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์สำหรับใครที่ยังได้ติดตามก็รอย่าลืมกดติดตามอาจารย์เด้อสำหรับวิดีโอนี้ก็จบเพียงคร่านี้ขอกับใจ